ขอขอบคุณ บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ ความเคลื่อนไหวของตราสารหนี้ตลาดแรกในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีปริมาณตราสารหนี้ที่ออกและเสนอขายรวมมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบจุดเก้าห้า ล้านบาท โดยส่วนใหญ่ร้อยละ แปดสิบแปดจุดสามสี่ ของปริมาณการออกทั้งหมด เป็นมูลค่าการออกของตราสารหนี้ภาครัฐ ซึ่งตราสารหนี้ภาครัฐที่มีปริมาณการออกมากที่สุดได้แก่ พันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย มีมูลค่า เก้าแสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสาม ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดหนึ่งสาม ของปริมาณการออกทั้งหมด ลำดับถัดมาได้แก่ พันธบัตรรัฐบาล และพันธบัตรรัฐวิสาหกิจ มีปริมาณการออกทั้งสิ้น สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท และ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทตามลำดับ และในเดือนนี้ไม่มีการออกและเสนอขายตั๋วเงินคลัง ในส่วนของตราสารหนี้ภาคเอกชน มีปริมาณการเสนอขายรวมมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าห้า ล้านบาท ประกอบด้วยหุ้นกู้ระยะยาวจำนวน สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ สามจุดสี่สาม ของปริมาณการออกทั้งหมด และตราสารหนี้ระยะสั้นจำนวน เก้าหมื่นสี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดจุดสองสาม ของปริมาณการออกทั้งหมด สำหรับตราสารหนี้ภาคเอกชนที่ออกในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้แก่ หุ้นกู้ของบริษัท National Power Supply จำกัดมหาชน จำนวนหนึ่งรุ่น อายุ สาม ปี มูลค่า สามพัน ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้ของบริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัดจำนวน หก รุ่น หุ้นกู้รุ่นที่หนึ่ง อายุ สอง ปี มูลค่า สามร้อย ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ สามจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้รุ่นที่สอง อายุ สาม ปี มูลค่า สามร้อย ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้รุ่นที่สาม อายุ สี่ ปี มูลค่า ห้าร้อย ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ สามจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้รุ่นที่สี่ อายุ ห้า ปี มูลค่า หกร้อย ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ สี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้รุ่นที่ห้า อายุ หก ปี มูลค่า หกร้อย ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ สี่จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และหุ้นกู้รุ่นที่หก อายุ เจ็ด ปี มูลค่า เจ็ดร้อย ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ สี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้ของบริษัทสวนอุตสาหกรรมโรจนะจำกัดมหาชน จำนวน สาม รุ่น หุ้นกู้รุ่นที่หนึ่ง อายุ สาม ปี มูลค่า สี่ร้อย ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้รุ่นที่สอง อายุ ห้า ปี มูลค่า สองร้อยสิบสอง ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และหุ้นกู้รุ่นที่สาม อายุ เจ็ด ปี มูลค่า หนึ่งร้อย ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้ของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนจำนวน ห้า รุ่น รุ่นที่ หนึ่ง อายุ เจ็ด ปี มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ในปีที่ หนึ่งถึงสาม อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ในปีที่ สี่ถึงหก อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ในปีที่ เจ็ด อยู่ที่ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้รุ่นที่ สอง อายุ สิบ ปี มูลค่า แปดร้อยสามสิบสาม ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ในปีที่ หนึ่งถึงสี่ อยู่ที่ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ในปีที่ ห้าถึงแปด อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ในปีที่ เก้าถึงสิบ อยู่ที่ ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้รุ่นที่ สาม อายุ ห้า ปี มูลค่า สองพัน ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ สามจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้รุ่นที่ สี่ อายุ เจ็ด ปี มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ สี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และหุ้นกู้รุ่นที่ ห้า อายุ สิบ ปี มูลค่า สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ สี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้ของบริษัทไทคอนอินดัสทรี คอนเนคชั่นจำกัดมหาชน จำนวน หนึ่ง รุ่น อายุ ห้า ปี มูลค่า หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ สี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้ของบริษัททิติกรจำกัดมหาชน จำนวน หนึ่ง รุ่น อายุ ห้า ปี มูลค่า สามร้อย ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ในปีที่ หนึ่งถึงสาม อยู่ที่ สามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ในปีที่ สี่ถึงห้า อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้ของบริษัทปรินสิริจำกัดมหาชน จำนวน หนึ่ง รุ่น อายุ สอง ปี มูลค่า สี่ร้อย ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ หกจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้เบอร์รี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน จำนวน สอง รุ่น อายุ สาม ปี มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และหุ้นกู้อายุ ห้า ปี มูลค่า หนึ่งพัน ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ สามจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นอกจากนี้ในเดือนพฤษภาคม ยังมีตราสารหนี้ที่ต่างประเทศที่ออกและเสนอขายในประเทศไทย ได้แก่พันธบัตรจำนวน สามพัน ล้านบาท ของ The Korea Development Bank จำนวน หนึ่ง รุ่น อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ติดตามภาวะตลาดตราสารหนี้ในตลาดแรกได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ